การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน รฟม.กำลังแก้ไขปัญหาถนนทรุดที่สามเสนอย่างต่อเนื่อง การแก้ไขถนนที่ทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยานี้ได้รับการสนใจอย่างมากจากสาธารณชน และนี่คือจุดที่มีความขัดแย้ง การถมทรายที่เพิ่งเสร็จสิ้นนี้มีปริมาตรกว่า แปดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงถนนนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ซึ่งเป็นโครงการที่มีผลกระทบต่อการจราจรและการพัฒนาพื้นที่ รฟม.ได้เผยแพร่ข้อมูลว่าการถมทรายนี้เป็นการเตรียมพื้นฐานสำหรับขั้นตอนถมหินคลุก ซึ่งจะช่วยให้พื้นที่มีความเสถียรและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นการดำเนินการนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ไขซ่อมแซมที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพพร้อมกับการเฝ้าระวังและตรวจสอบสภาพโครงสร้างของอาคารใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพแวดล้อมปลอดภัยต่อการใช้งานปกติ แต่คำถามที่ขึ้นอยู่คือ การถมทรายและถมหินคลุกจะแก้ปัญหาถนนทรุดได้อย่างถาวรหรือไม่จะมีผลกระทบอย่างไรต่อสภาพแวดล้อมและชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง การแก้ไขนี้เป็นแค่การแก้ปัญหาชั่วคราว หรือจะเป็นแนวทางที่มีผลกระทบด้านยาว อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมอภิปรายกับเรา